แดดบ่ายคล้อยลงพัดเบาๆ หนูเดินมาจนสุดซอยเล็กๆ แล้วสายตาก็สะดุดเข้ากับร้านก๋วยเตี๋ยวไม้เก่าๆ ที่มีควันไอร้อนลอยออกมาจากหม้อใหญ่ กลิ่นน้ำซุปหอมจนท้องร้องไม่ทันตั้งตัว ลุงเพียรเจ้าของร้านในผ้ากันเปื้อนสีซีดกำลังยกเส้นออกจากหม้อ มือคล่องแคล่วจนดูเท่แปลกๆ หนูยืนลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเดินเข้าไปใกล้แล้วถามเสียงเบาๆ ลุงคะ ที่นี่รับคนช่วยงานไหมคะ หนูกำลังหางานพิเศษหารายได้เสริมทำช่วงปิดเทอมค่ะ ลุงเงยหน้ามามอง ดวงตาคมเข้มอุ่นๆผสานกับสายตาหนู ทำเอาใจเต้นแรงเกินควบคุมอยู่ เขาหัวเราะเบาๆแล้วบอกว่า มาคนเดียวเหรอหนู ถ้าไม่กลัวเหนื่อยลุงก็อยากได้มือช่วยเหมือนกันแหละ หนูรีบพยักหน้าตอบกลับทันที รู้สึกเหมือนโล่งใจ แต่ก็แอบตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูก ลุงเพียรยกเก้าอี้ให้ลองนั่ง และมองด้วยสายตากำลังสำรวจหนูอยู่เงียบๆ มองตั้งแต่ส้นเท้าจรดปลายหัว บรรยากาศเล็กๆเต็มไปด้วยกลิ่นหอมและความอบอุ่นอย่างน่าประหลาดใจ หนูรู้แล้วตั้งแต่แรกว่าที่นี่คงไม่ใช่งานพิเศษธรรมดาแล้วแน่ๆ หลังจากนั้นก็ผ่านฉลุยลุงรับเข้าหนูทำงานด้วย วันแรกที่หนูได้มาช่วยร้านก๋วยเตี๋ยว ลุงเพียรบอกให้หนูหัดลวกเส้นหั่นผัก แต่พอไม่คุ้นมือน้ำซุปก็เดือดแรงจนหนูสะดุ้ง ลุงรีบเข้ามายื่นซ้อนด้านหน้า มือหนาๆของแกประคองมือหนูที่ถือพับพีไว้แน่น ใจเย็นๆหนู ถ้าจะลวกเส้นต้องเบามือกว่านี้ เสียงลุงดังข้างหูใกล้จนหัวใจหนูสั่นไปหมด กลิ่นสบู่จางๆจากตัวปะปนกับกลิ่นน้ำซุปหอมๆทำให้ช่วงเวลานั้นเหมือนโลกหยุดไปชั่วขณะ หนูเผลอเอนตัวพิงกับลุงเขาโดยไม่ตั้งใจ ลุงนิ่งไปพักนิดนึงก่อนจะยกแขนโอบหนูเบาๆเหมือนปกป้องจากความร้อน เขาแซวเล่นว่าแบบนี้หนูลวกเส้นไม่เก่งหรอก แต่ทำใจลุงสั่นเก่งกว่านะ หนูหน้าแดงจัด รีบหันไปตีแขนลุงเบาๆ แต่ก็โดนรวบข้อมือไว้แทน คราวนี้ระยะมันใกล้จนหนูมองเห็น รอยยิ้มอ่อนโยนของลุงชัดๆ ดวงตาเขาสื่อถึงอะไรบางอย่าง ที่เกินคำจะพูด ลุงเขาก้มอย่างช้าๆ ริมฝีปากประกบแบบนุ่มนวล ไม่รีบร้อน ไม่ดุดัน แต่ลึกซึ้งจนขาแทบไม่มีแรงยืน หนูยกแขนกอดเขาโดยไม่รู้ตัว โลกทั้งร้าน เหมือนมีแค่เราสองคน หลังจากริมฝีปากแตะกันเบาๆ ลุงเขายกมือเกี่ยเส้นผมที่สกปรกปกคลุมแก้มหนูแล้วกระซิบอย่างแผ่วเบา ไม่มีใครกันแน่หรอกที่มาสมัครงาน แต่ลุงว่าลุงอาจจะสมัครเข้าไปอยู่ในใจของหนูแทนแล้วกัน หนูหัวเราะทั้งที่ยืนอยู่ตรงหน้าหม้อร้อนก๋วยเตี๋ยว แต่ก็ซบอยู่ในอ้อมแขนนั้นไม่อยากให้เวลานี้จบลงไปด้วยเลย ในร้านเริ่มเงียบหลังจากลูกค้าลดลง หนูช่วยล้างถ้วยชาม ส่วนลุงเพียรก็นั่งนับเงินในลิ้นชักเก่าๆของเขา เสียงแมลงกลางคืนดังระงม ด้านนอกมีเสียงไฟสลัว หลอดเหลืองอ่อนๆส่องมาในร้าน หนูยืนเช็ดโต๊ะ ลุงเดินเข้ามาใกล้ มือเขาเอื้อมมือมาแย่งผ้าจากมือหนูที่เช็ดจานอยู่ พร้อมกับแซว ล้างซะสะอาดขนาดนี้จะมีใครชมหนูนอกจากลุงไหมล่ะ หนูหัวเราะเบาๆ แล้วตอบไปด้วย หนูก็อยากให้ลุงชมหนู มากกว่าคนอื่นอยู่แล้วค่ะ คำพูดนั้นทำเอาลุงเพียรนิ่งไปพักหนึ่ง ก่อนจะหัวเราะกลบเกลื่อน แต่สายตาที่มองมาอบอุ่นจนใจไม่หยุดเต้น แกเดินเข้ามาใกล้อีกนิด หนูถอยหลังจนไปชนโต๊ะไม้เก่าๆ ลุงใช้สองแขนวางกั้นระหว่างตัวหนูไว้ แกก้มลงกระซิบว่า ระวังนะ ทำให้ลุงใจเต้นแรง เดี๋ยวลุงก็หัวใจวายตาย จะทำอย่างไร หนูไม่ตอบแค่สบตากับเต็มๆ ในความเงียบนั้นริมฝีปากประทับลงกันอีกครั้ง คราวนี้อบอุ่นกว่าเดิม และโรแมนติกมาก หนูได้รู้สึกถึงแรงกอดหนาแน่นที่รอบเอว เสียงนาฬิกาเก่าในร้านเดินติ๊กตอก เหมือนเวลาผ่านไป แต่ทุกอย่างเหมือนอยู่ในความเงียบ หนูกับเขาอยู่ในโลกเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความรู้สึก หอมหวาน และมอบความรักให้แก่กัน โดยไม่ต้องร้องขอ ไม่มีคำพูด มีแต่หัวใจของเราทั้งสองที่มอบให้แก่กัน เช้าวันถัดมา ตู่ตื่นมาที่ร้านแต่เช้า แต่เขากำลังจัดของเตรียมเปิดร้านเหมือนเคย บรรยากาศต่างจากเดิม เขายิ้มให้หนูตั้งแต่เดินเข้ามา เมื่อคืน ทุกอย่างยังปกติดีหรือเปล่า เขาถามด้วยเสียงเหมือนกลัวคำตอบ หนูส่ายหน้ายกแก้วน้ำขึ้น จิบก่อน ยิ้มตอบ ไม่เลยค่ะ หนูตั้งหากที่เผลอใจไปให้กับลุง แววตาของเขาเป็นประกายอย่างที่น่าทึ่ง เขาเดินเข้ามาใกล้ลูบหัวหนูเบาๆ ก่อนจะรวบมากอดแน่น ซบหน้าลง ได้ยินเสียงหัวใจอย่างชัดเจน งั้นต่อจากนี้อยู่ข้างนะ เสียงทุ้มนั้นทำให้ทุกอย่างชัดเจน ริมฝีปากของเราประกบกันอีกครั้ง คราวนี้ไม่รีบร้อน แต่เต็มไปด้วยความสัญญาที่ไม่ต้องพูดออกมา ภาพสุดท้ายคือตัวหนูยืนกับลุงเขากอดกันในร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยกลิ่นความหวานของความรัก ที่มากกว่าซุปก๋วยเตี๋ยวซะอีก